อ่าสวัสดีครับวันนี้ วันนี้มา มาร้านเออเขาเชิญนะครับ ก็ อยู่ข้างในสุดนู่นเลย ต้องใส่หน้ากากก่อน เราเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง <coughs> อยู่อยู่ด้านในเลย อ่ามันมีรถไฟด้วย รถไฟ อ่ะ สวัสดีครับ เจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ แหม มา นัดกันมาเลย เอา บึงมาเลย ดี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 
ก็ไม่ได้เอาเสื้อมานั่นแหละ
แล้วก็บอกเขาว่าพอดี
ก็ไม่เอาซื้อเสื้อให้เขาตัวหนึ่งเขาไม่ได้เอามาเขาไม่ไม่รู้ว่าเขามา
เออ เราติดไว้ก่อนบอกเขาเออ โอ้ลูกนี่ขับเข้าไปข้างในดีกว่า
ขับไปนี่ก็ได้นู่นน่ะ
อืม อืมไม่เป็นไร นี่ครับร้านไมเดีย อะไรอีกนะ อ่าสวัสดี <coughs> สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่อยากเลื่อนแล้ว <laughs> สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคันเดียวกันมาคันเดียวกันครับ ดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ไหมลูก
จำได้ไหมจำได้สิ
จำได้เนาะ
นาเดียกำลังมา
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ชูสวัสดีครับแหม
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไง
ขอบคุณมากเลย
โหดร้ายไหม state quarantine
เออคือคือกับคุกเนี่ยแหละ
ยังด่าเลยบอกว่าทำไมผัวเมียไม่ให้อยู่ด้วยกัน ไม่เข้าใจ
เขาเขาก็ต้องการยอด
ค่ะ
ใช่
พูดง่ายๆเลยคำเดียว
เขาจะเปิดห้องไง
ใช่
ใช่ใช่
รัฐบาลมันมีเอี่ยว
อืมอืมอืมเขาไปเก็บเขา
สมมติว่าห้อง ห้องละพัน
ครับถ้าไปเอารวมกัน
รัฐบาลก็ได้สามพันในคนในหน้า
อืมนั่นแหละ
คิดว่าคิด
ทีนี้ก็เลยเปิดห้องไป
ใช่ใช่
แล้วพอป่วยไปทีนี้ใครอ่ะ
อืม
เงินรัฐบาลจ่ายอีกถูกไหมถ้าผัวเมียมาอยู่กันดีกว่าอีก
นั่นแหละ ใช่ อืม
ไม่รู้อะไรสมองไหนคิด
ยังว่าอยู่เขาคิดแบบไหนไม่รู้
เอาเขาเอายอดนี่
สิบสี่วันเนี่ยแล้วพี่ตู้ก็อยู่แต่ในห้องอะนะ
นั่นแหละห้ามออกข้างนอกเลย
แล้วก็เข้าวันแรกไม่นับด้วย
ไม่รับสิบห้าวัน
โหดอีก
สิบห้าวัน
วันแรกไม่นับไปนับวัน
ครับ
ไอ้นี่ใช้ไม่ได้นะ
มันอยู่ไหนหาอยู่ไปที่
มันเหนื่อยอะใช้กระดาษอะดีที่สุด
กระดาษอีกอืม
ก็ไอ้
ผ้าเนี่ยมันจะบาง
อืม
มี
มีมีเผื่อไม่ได้ไม่
ผัวเมียคู่
แล้วเขา
เอามามา
หนึ่งเขาบอกเขามาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนห้องหนึ่งอยู่สามคนได้เอาอันนี้มันผ่านไปสองอาทิตย์เองทำไม
เหรอ เออ
เมียเขาเป็นโรคอันนั่นด้วยโรคอะไรอะโรคซึมเศร้า เขามียามีอะไรบอกไม่ได้ไม่ได้
ไม่มันต้องแล้วแต่มันต้องแล้วแต่มันต้องระบุ
ห้ามเลย
แล้วเขาหนังสือออกให้ยังเนี่ย
ออก
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอเอวถอดหน้ากากได้
ครับ
นี่ไงถอดแล้ว
จริงๆมันไม่มีปัญหา
พี่ก็เพิ่ง
ไป
หรอก
ออกมา
ไหนล่ะ
เพราะว่าเขาแทงจมูกต้องสองครั้งเนี่ย
เออ
ก่อนมาผมก็โดนแทงจมูกมาแล้ว
ใช่
โอ้โห
ไม่งั้นเขาก็ไม่ให้ไปขึ้นเครื่อง
ใช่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 น่ะ
พี่เขาอยู่ฝรั่งเศสพี่เขาไม่ได้ออกไปไหนนี่
ฮะ
เห็นพี่เขาอยู่แต่ในห้อง
ใช่
ใช่
ไลฟ์
ใช่
ใช่ใช่นั่นแหละไม่รู้ไปไหน
ไลฟ์อยู่อะเห็น
ชูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเหล้าตอนรถโทรมา
ที่ให้ให้พี่เขานี่เราดูแลแกบ้างไปนู่นแกผัดให้เราอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ แล้วแบบมาสบายจริงๆฮะไม่เห็นมี
ผัดให้เรา ถ่ายรูปไว้ก่อนนะเอ๋วเร็ว ถ่ายนะออม
ข่าวข่าวอะไรมันจะแวบมาเลยอ่ะ
เออนี่นี่ตรงนี้เนี่ยถ่ายให้
เพราะว่า
ที่
ธรรมชาติก่อนอุ้ย
ยังไง
ถ่ายธรรมชาติไปก่อน
มัน ไกลฝั่งนี้ต้องเมื่อกี้รถติดมาก
โอ้โห โอ้โหใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มีช่วงหนึ่งรถติด
ติดมันคนละมุมเลย
ติดหน้าดูเลย
โทรหาจะขอ จี พี เอส จะหลงว่าแล้ว
ไม่พี่มาเร็วเร็วสี่โมงครึ่งถึงแล้ว
จะหลงว่าแล้ว
ครึ่งนี้ด่วน
ห้ามกอดกัน
อันนี้เป็น GoPro ครับพี่
โกโปรครับรุ่นรุ่นใหม่จริงๆนะมันมันมันได้สามร้อยหกสิบนะ
ไอ้อุ๋ย อุ๋ย อย่าไปถือในช่วงหมดโปร
แต่มันขี้เกียจต้องมานั่ง มานั่งดูมุมแล้วเอาอย่างนี้เลยดีกว่าง่ายๆเท่าที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็เอานี่ถ่าย
ช่วงจะหมดโปรหกสิบแล้วไง มันหมดเก่ง เที่ยวกันเก่งจริงเลยคู่นี้ โอ้โหเที่ยวเก่งมากเลย
ไม่ใส่มา
เอาว่าวางแผนให้ดีเออเออแม่เออแม่ห้องสอนนี่มา
กลัวพี่ เขาบอกเออ
เออขับรถเองเลยเหรอ เก่งที่หว่าแม่ห้องสอน
ต้องสาโทรไปบอกว่า ใช้จะถึงช้าหน่อยนะบอกไม่เป็นไรครับพี่
ไปยืนตรงนี้ก่อนนะ
นี่ไง ก็ให้นะแต่จะไม่ต้องเอาแบ็คเอาเลสมา
เจ๊ รอบที่สามแล้ว
นี่ รับ รับแขกบ้างแขกลงแบ็คมา ถ่ายรูปตอนอะไร
ของเสียเปล่า
ถ่ายอยู่นั่นแล้วไม่เห็นหมดอยู่นั่นแล้วนั่นแหละ
มายืนถ่ายรูปให้เยอะๆก่อน เออสีมันสวยไง สีมันแป๊ดดีไอ้เจมไม่อิ๋ว
เป็นไงพี่ไป ข้าวดีไหม
แต่มันก็กับข้าวเขาก็
เอ๊ะ รถเดินมา มันก็นั่งเก๋ รอบรอบมีสตรีเลยนะเฮ้ย หลานกู หลานกูสะดือสวยว่ะดูสะดือ โอ้โห เนี่ยเนี่ยแหละที่ไปพัดเขาตรงลาดยาวนะ เนี่ย ตบเลยออม สี่ ตบซ่านะ แต่หน้าดีโดนเก๋ เก๋จะกระทืบตายอยู่แล้ว
นี่พี่เตรียมรถไปท่าม่วงแล้วนะ ไอ้รถไอ้ที่เปลี่ยนทะเบียนเนี่ย ตกลงยกเลิกอ่ะ เออ พี่แล้วพี่อยู่พี่อึดอัดไหม
โอ้ทำไง
นับวันยิ่งกว่าติดคุกอีกนะ
สิบห้าวันไม่ใช่สิบสี่นะเขาบอกว่าวันแรกเขาไม่นับ วันแรกไม่นับ
เออ
ออกมาจากฝรั่งเศส
ออมขายลูกชูลูกด้วย
ออกจากโรงแรมวันที่หนึ่ง
เขาเอาเครื่องแม่แล้วเดี๋ยวแม่ส่งไปให้
ก็อึดอัดมันจำเป็นแล้วแหละทุกคนก็ต้องทำตามเขาเนาะ
แต่ก็ดีกว่าอยู่นู่นนะพี่นะ
ไปไปเจอที่ไม่ดีผมมาที่โรงข่าว อะไรโรงแรมอามัดแล้วก็ดี
ลูกเดียว
มีมีแมงสาบมีอะไรอ่ะ แล้วกับข้าวนี่ของเหลือมาให้
พี่มันโรงพยาบาลพวกนี้โรงพยาบาลพวกนี้ไอ้โรงแรมพวกนี้
สวย
มันที่มันดีอ่ะมันก็ผิดมา
ใช่แล้วมันก็เลยแบบ
โอ้ยลูกพี่ลูกพี่ไปเดินตลาดซื้อปลาเค็มอยู่เนี่ยพี่ตายเลย
ใคร
ลูกพี่เราอ่ะ
ร้องเพลง
ลูกพี่พี่อ่ะ
มายัง
ไปเดินตลาดกำลังมาเขาบอกไปเดินตลาดซื้อปลาเค็มช่วงนี้ประหยัด
การที่
เอามาฝากพี่จูพี่เทพ
ออกไหนไม่ได้
มันไม่ให้ออก
บอกในตู้เย็นกูเยอะเลย
สามารถออกมาเอื้อมหยิบ
คืออยากกินอะไรก็
เขาเดี๋ยวจะคุยเรื่องจัดวันเกิดให้แก
ก็จะส่งขึ้นมา
ที่ไร่
มันไม่ไหวแล้ว
ที่บ้านที่นู่นใช่ไหม
แล้วก็
พี่อยากจะเปลี่ยนแนว
อดเอาอะล่ะเขากับข้าวเขาก็โอเคใช้ได้
จังหวะบอลไม่ได้ไปแข่งไง
ข้าวเรามีกับข้าวสองอย่างโอเคนะ
เตรียมรถไว้ให้แล้ว
จะพาน้องๆไปเที่ยวกระบี่ พูดถึงก็ดีนะ เพราะว่าคุณป๊อปแกก็อยากย้ายไปเดี๋ยวแกเกษียณก่อนรู้ว่า
น่าไปพี่
นะ
จริงจริงจริงบนเขื่อนจองไว้ได้หมดเลย
เออ
จริงๆจับบนเขื่อน
เดินถ่ายรอบๆหน่อยหนึ่งเพื่อเพื่อผมจะไปลง เฟซบุ๊ก นะเนี่ย <laughs> เอาขึ้นไปข้างบนหน่อยนึง นี่กำลัง อยู่ร้านเอ่อคนรู้จักกันครับ นี่เราขึ้นไปข้างบน โอ้ยระวังระวังลูก มันลื่นมันลื่น <laughs> เจ็บไหม มันลื่นมันลื่น
บนเขื่อนยังได้
อืม
โอเคโอเค
อืมแต่ข้างบนเป็นยังไง <laughs> เราไปดูข้างบนหน่อย ข้างบนก็เป็นเอ่อเป็นชั้นดาดฟ้านี่ อ่าเป็นชั้นดาดฟ้าครับ ก็ ร่มรื่นดี ก็กลางคืนก็มานั่งกินดีอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามาอุดหนุนคนรู้จักกันครับ นี่ครับ
เป็นล้มบนไหนเนี่ย ดูบันไดก็พังหมด
<laughs> ต้องปรับนะต้องปรับ
ไปถ่ายก่อนไอ้ตรงที่รถไฟสวย
ใช่ใช่ นี่เห็นแล้วรถไฟ นะรถไฟครับ
ให้นักบอลไปได้ไปเที่ยวนอนเล่นกันทะเลกันอยู่ คือใครจะไปรถตู้รถตู้
ก็ประมาณนี้